อ่า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครั้งหนึ่งนะครับผมก็ วันนี้มาอยู่กับเกม เรียกข้าว่าท่านอ๋องเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆผมจะพามาบอกนะครับว่าไอ อี เอ็กซ์ พี Skill ของเจ้าโฉมงามนั้นมันดีอย่างไรนะครับ แล้วก็ ประโยชน์ของยากำลังนั้นมันดีเพียงไรนะครับสามารถเด้งบารมีได้ขนาดไหนนะเพื่อนๆอ่ะก่อนอื่นเลยเพื่อนๆ อี เอ็กซ์ พี ตำรา อี เอ็กซ์ พี Skill ของเจ้าโฉมงามไว้ทำอะไรนะเพื่อนๆอ่ายกตัวอย่างเป็นองค์หญิงฉางผิงนะครับผม เราสามารถมาใช้ อี เอ็กซ์ พี โฉมงามตรงเนี้ยครับ ที่เราเรียกใช้โฉมงามแต่ละรอบแต่ละรอบไม่ว่าจะสุ่มหรือว่าโปรดปรานก็ตามนะครับ มาใช้อัพ skill ต่างๆตรงนี้นะเพื่อนๆเนี่ย นะครับถ้าเกิดเราอัพ skill ไปมันก็จะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ ส่วนตารางนะครับผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านบนไว้ให้นะครับว่าการ level up หนึ่ง level up จะต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี โฉมงามเท่าไหร่มีตารางหมดแล้วนะเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเพื่อนๆว่า วิธีการได้ อี เอ็กซ์ พี โฉมงามเยอะๆทำอย่างไรก็คือง่ายๆเลยเพื่อนๆคือฟื้นฟูกำลังนั่นแหละคลิก ฟื้นฟูใช่ไหมครับแล้วก็ สุ่มเรียกใช้ นะครับสุ่มเรียกใช้ยกตัวอย่างมันสุ่มได้เจอตัวนี้ อี เอ็กซ์ พี โฉมงามก็จะเพิ่มขึ้นนะครับจะเด้ง เราสามารถเรียกใช้ทั้งหมดได้นะเพื่อนๆเนี่ยปุ๊บ ถ้าเรียกใช้ทั้งหมดมันจะไม่สามารถผลิตลูกออกมาได้นะครับแต่เราจะเอา อี เอ็กซ์ พี โฉมงามใช่ไหมครับเราไม่จำเป็นต้องมีลูกนะเพื่อนๆเนี่ย เป็นวิธีการรีดบารมีอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆรีดใช้ของหมดแล้วใช่ไหมครับแต่เพื่อนๆ บารมีเพื่อนๆยัง ติดอันดับที่ไม่ได้ที่ต้องการนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ อี เอ็กซ์ พี โฉมงามเนี่ยมาใช้ได้เพราะว่าอะไรเพื่อนๆเพราะว่าเราสามารถเพิ่มเนี่ย ผมก็เพิ่มคุณสมบัติตรงนี้ไปกิ๊กกิ๊กไปนะเพื่อนๆเนี่ย ทำให้บารมีเราเด้งด้วยนะครับอ่ะ ปกติเราจะใช้แบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยฟื้นฟูใช้ทั้งหมด ฟื้นฟูใช้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะรัวๆนะครับอ่ะฟื้นฟูตอนนี้เนี่ยผมมี สามพัน กว่าเม็ดนะเพื่อนๆลองดูดีๆนะเพื่อนๆผมมี สามพัน กว่าเม็ดนะครับผมต้องกดจนมือหยิกนะเพื่อนๆเนี่ย กดให้มันหมด สามพัน กว่าเม็ดนะเพื่อนๆอ่า แต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า โอเคมาต่อกันนะเพื่อนๆเนี่ย วิธีการที่เราจะ เขาเรียกว่าเราจะให้ อี เอ็กซ์ พี เด้งขึ้น อี เอ็กซ์ พี โฉมงามเด้งขึ้นเร็วๆนะครับ โดยที่เราใช้ยากำลังโดยที่เราไม่เมื่อยมือด้วย เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะ ผมเข้ามาแล้วแล้วผมกดตรงเล่นอัตโนมัตินะเพื่อนๆ จะสังเกตเห็นข้างล่างดีๆว่ามันขึ้นว่ายากำลังลบเก้าสิบ นี่การเรียกใช้โฉมงามทั้งหมด เก้าศูนย์หนึ่ง ครั้งนะเพื่อนๆ ดังนั้นนะครับ จะสังเกตเห็นดูดีๆนะเพื่อนๆ อี เอ็กซ์ พี Skill พิมพ์บวกเท่านี้ของโฉมงามทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆ บวกรัวๆเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าระบบปรับใหม่แล้วนะเพื่อนๆ คือเราไม่ต้องมากด ยาพลังเองแล้วนะเพื่อนๆ เราสามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย จัดกิจการนะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงเรียกใช้โฉมงามใช่ไหมครับเพื่อนๆ เราสามารถกำหนดได้เลยนะเพื่อนๆว่าหนึ่งวันเราจะใช้ยากำลังทั้งหมดกี่ลูกนะเพื่อนๆ เหมาะสำหรับเวลาเราใช้กิจกรรมนะครับ พวกกิจกรรมบารมีเนี่ย ถือว่าเห็นผลอยู่นะเพื่อนๆเห็นผล ดังนั้นหรือเพื่อนๆจะ ค่อยๆกดทุกๆวันทุกๆวันก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะเพื่อนๆ อ่า ดังนั้นเพื่อนๆก็ใส่ไปได้เลย โอเค ดังนั้นก็ง่ายต่อเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้กิจกรรมหมดพอดีผม ไม่ใช้แล้ว ลบแล้วเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ โอเค ตามนั้นนะครับ ก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะนะเพื่อนๆ อ้าว กิจกรรมหมดพอดีเพื่อนๆ ผมกะจะมากด อี เอ็กซ์ พี ให้เพื่อนๆดูว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะแค่ไหนนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้บารมีผมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน ดูยากอีก อืม เอางี้เพื่อนๆ ผมกดตัวหนึ่งลองดูนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วจะรู้ว่าค่าพลังเนี่ยมันบวก อี เอ็กซ์ พี เยอะขนาดไหน ผมไม่เอาตัวสุดผมนะครับ เอาตัวกลางๆพอ เอาเป็นคนโทแล้วกันเพื่อนๆ คนโทตอนนี้ผมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านเก้าสิบสองล้านนะครับ เอาเป็นกลมๆเก้าสิบสองล้านนะครับ ผมมากดคนโทนะเพื่อนๆ ที่ทาวีนะครับ เพิ่มไป นี่ตอนนี้คนโทผมเน้นปัญญากับปกครองนะเพื่อนๆ ผมจะกดปัญญารัวๆดู ว่าได้เท่าไหร่จาก เก้าสิบสอง เอ็ม นะเพื่อนๆ บารมี กดไปกดไปบวกเยอะอยู่นะ บวกเยอะอยู่นะ อ้าว ผมเพิ่งกดไปนี่ว่า ไม่เป็นไรเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกัน ขึ้นมาแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่ เก้าสิบสอง เอ็ม เก้าสิบสาม เอ็ม เพื่อนๆ ขึ้นมา หนึ่ง เอ็ม นะครับ ตะกี้ผมกดไปเพียงแค่สองเลเวลเท่านั้นนะครับ ถือว่า ขึ้นเยอะอยู่นะ สำหรับส่วนตัวผมนะครับ คือการเด้งบารมีเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ของครบแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอันดับหนึ่งกัน อันดับหนึ่งที่ ห้าร้อย กว่า เอ็ม นะเพื่อนๆ ห้าร้อย เอ็ม นะ ลองจินตนาการดูนะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าผมใช้ของ จนหมด ถูกไหมเพื่อนๆ เราใช้ของจนหมดขึ้นมาสัก สี่ร้อย เอ็ม สี่ร้อย เอ็ม แล้วนะ แล้วขาดอีก ร้อย เอ็ม ถึง สองร้อย เอ็ม ต้องการจะขึ้นอันดับหนึ่งให้ได้นะเพื่อนๆ เราสามารถใช้ไอ้ตรง อี เอ็กซ์ พี โฉมงามนั้นน่ะ เร่งบารมีได้ ดังนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของโฉมงามนะเพื่อนๆ ที่สามารถเอามันรีดบารมีได้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ กับโฉมงามนะครับ ขอบคุณนะครับ
สำหรับคนที่ยังไม่มี ช่องทางการเติมเกมนะครับ ก็ฝากเพจ Powerpay ไว้หน่อยนะครับ เขารับเติมเกมออนไลน์ทุกชนิดนะครับผมก็อย่างไรก็ลองทักแชทสอบถามรายละเอียดต่างๆไปได้เลยนะครับ